เช็ดอะไรให้เรียบร้อยครับสับมือส่งสัญญาณครับยกที่3เริ่มแล้วครับ
ไม่รู้สั่งเกมอะไรมาบ้างครับพี่เลี้ยงมุมแดงไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับ พิชาติครับเสมอไหนปอชัยวัฒน์ครับ
เอาละครับยกนี้นะครับทางด้านของธงน้อยมวยสูงนะครับเริ่มจะเบียดปล้ำในตีเข่าแล้วนะครับโอ้โหแต่ว่าโดนความเก๋าของป้อมเพชร คอยไล่แขนสกัดเอาไว้และดูลูกเตะเจาะยางเนี่ยนี่นะครับโอ้โหตั้งแต่ยกแรกมาแล้วนะครับโดนเยอะเหมือนกันนะครับทางด้านของธงน้อย นี่มีศอกมาแล้วครับปั้มได้ต้องพยายามตีไปตีหน้าขาอย่างเดียวเลยนะครับทางด้านของธงน้อย
เสียบมาเสียบคืนครับ ล็อกได้ที่พยายามขวางเอาไว้ครับ ไม่ให้ธงน้อยออกเข่าถนัดครับแล้วก็ล้วงลำตัวครับกำปั้นของโอ้ยโดนกำปั้นซ้ายครับ กำปั้นซ้ายของธงน้อยครับ
เกมเดินแล้วครับธงน้อยขณะที่ป้อมเพชรที่ตั้งครับโอ้โหหมัดขวาครับเอาครับต่อยขวาแล้วจับในทันทีครับธงน้อย
เอาละครับ
พยายามจะสอดครับป้อมเพชรขึ้นคอได้ครับ ขวางหน้าธงน้อยขวางป้อมเพชรเด้งตีไปทีครับไม่ต้องแต่งตัวครับทางด้านของป้อมเพชรครับ
ทางธงน้อยเองก็ต้องเอาแล้วครับตอนนี้แลกหมัดกันต่างฝ่ายต่างโดนธงน้อยตอนนี้ป้อมเพชรไม่สนแล้ววงในนี่ก็เข่าอาชีพเหมือนกันแล้วก็เริ่มแทงได้สวยๆแล้วครับแล้วก็หลักเหลี่ยมดูการกดแขนไล่แขนทำได้ดีกว่าด้วย
เอาครับป้อมเพชรหมีหมัดครับเตะเจาะยางไม่ถึงครับจังหวะนี้ ธงน้อยฮุกซ้ายป้อมเพชรยังไงครับธงน้อยเกี่ยวได้แล้วครับป้อมเพชรพยายามจะหักแต่ว่าหักไม่ลงขึ้นคอได้ครับป้อมเพชรเอาแล้วครับ แทงซ้ายแทงขวาไปทีครับแล้วก็ซ้ายยัดข่าไว้ครับโอ้โหแต่ว่าธงน้อยดูครับ แม่แทงแล้วมันเห็นครับยาวกว่าครับ
โอ้โหยัดดอกนี้ครับซ้ายเต็มๆเลยครับ ซ้ายของ ป้อมเพชรครับเตะเจาะล่างครับ เตะไปที่พับนอกเตะเจาะล่างอีกแล้วอ้าวแล้วเสียหลักล้มลงไปเองครับแม่
เอาละครับทีมงานนี่ก็สั่งให้ธงน้อยนี่เดินนะครับเพราะอยู่ห่างเนี่ยโดนเจาะยางแน่นอนครับตอนนี้เริ่มเห็นช่องแล้วนะครับป้อมเพชรเจาะยางเข้าไปเอาละครับธงน้อยต้องพยายามเบียดเข้าไปแทงเข่า โอ้โห เวลาแทงเข้าไปแต่ละทีนี่ก็เห็นนะครับเพราะว่ายาวครับเอาละครับตอนนี้สนุกแล้วนะครับเป็นงานหนักแล้วนะครับดูว่าทางด้านของธงน้อยจะเริ่มมีตำหนิแล้วครับ
นี่ครับ ป้อมเพชรพยายามสับเข้าไปที่หน้าขาครับเจาะยางว่าจังหวะนี้ธงน้อยครับแก้ไขสถานการณ์ด้วยการจับในตีได้ไหมตีไม่ได้ครับป้อมเพชรนี่กันไว้ได้อ้าวมีศอกซ้าย ดูครับใช้ความใหญ่ความยาวแต่ว่าจังหวะนี้เป็นของป้อมเพชรเลยครับดูครับอ้าวแลกหมัดบวกหมัดเตะเจาะยางมีหมัดขวาครับธงน้อยอ้าวต่างคนต่างโดน
แลกกันแล้วครับแลกกันแล้วโอ้โหกำลังมันเลยหมดยกเสียก่อนครับ
เอาละครับมาดูกันนะครับยกนี้นี่เห็นหน้าเห็นหลังแน่นะครับเพราะว่าในช่วงปลายยกที่3โอ้โหแลกหมัดแลกศอกหวาดเสียวนะครับเอาละครับยกนี้เดินเบียดเลยนะครับตั้งแต่มาแล้วครับตอนนี้พยายามจะเล่นในรู้นะครับว่าอยู่นอกนี่โอ้โหโดนลูกเตะเจาะยางเข้าไปเยอะ
ธงน้อยเดินจับในครับป้อมเพชรไม่สนแล้วครับดูครับล็อกคอได้แล้วก็ตั้งกำแพงคาไว้ธงน้อยพยายามปั้มรัดฟัดไปเรื่อยครับใช้ความใหญ่บดเข้าไปครับเสียบขวา ดูครับในแต่ป้อมเพชรหนีออกมาแล้วก็สาดแข้งขวาครับมีหมัดธงน้อยไม่สนครับต้องรีบเกี่ยวรีบก่อครับเล่นวงในไว้ก่อน
โอ้โหธงน้อยนี่เวลาแทงได้นี่เห็นนะครับเรียกว่าเพราะว่ายาวใหญ่ครับตอนนี้ต้องเดินเอาแล้วครับโอ้โห วันนี้ต้องถือว่ามาเยี่ยมเลยนะครับทางด้านของป้อมเพชรอาวุธมวยนี่การวางแผนนี่ใช้ได้เลยครับ
ถือว่าเป็นเกมที่คู่ขี้อีกคู่หนึ่งแล้วครับนี่เป็นคู่ของรายการนะครับมวยมันวันศุกร์ครับช่วงที่2นะครับสตรีมสดออนไลน์ครับเพจมวยเด็ด79มวยไทย2000ครับ YouTube Channel มวยเด็ด79มวยไทย2000และ Petchyindee ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ผลงานการจัดคุณภาพจาก Petchyindee บ็อกซิ่งโปรโมชั่นครับ
เอาละครับเกมการชกตอนนี้ทางด้านของป้อมเพชรออกมาเดินบ้างแล้วครับนี่นะครับใช้เก่านะครับเกี่ยวล้มไปดู
อ้าว อ้าว แม่
มาแล้วตอนนี้ตีเข้าไปโอ้โหมีศอกเหมือนกันนะครับธงน้อยเอาละครับนี่นะครับตอนนี้ดวลเข่าดูว่าป้อมเพชรจะได้ลูกเร็วนะครับแต่ว่าธงน้อยนี่ได้ลูกหนัก
โอ้โหดูครับหนามยอกเอาหนามบ่งครับยกนี้ป้อมเพชรสู้ในแล้วครับแล้วก็ไม่ต้องแต่งตัวนานครับมีจังหวะนี้เสียบอย่างเดียวครับขณะที่ธงน้อยนี่พยายาม อาศัยแบบจังหวะแทงเน้นๆสวยๆเอามีหมัดครับป้อมเพชรเสียบซ้ายไป ธงน้อยคีบคอจังหวะนี้
โอ้โห
แม่ถ้าหักทางด้านธงน้อยลงไปนี่เป็นเรื่องเลยครับเมื่อสักครู่ครับ
ลูกนี้นี่จะหักเขาเราล้มเองนะครับเอาเลยครับตอนนี้ทางด้านของธงน้อยเริ่มใจเสียบแล้วนะครับเริ่มเห็นแล้วนะครับความใหญ่นี่นะครับชนไปเรื่อยเอาเลยครับ
โอ้โหสู้กันใจขาดดิ้นเลยครับทั้งคู่ธงน้อยก็ไม่ยอมแล้วครับเดินบี้เข้าไปแต่ที่ป้อมเพชรถอยก็จริงครับแต่ว่าดูครับออกอาวุธโต้เถียงตลอดครับมีทอนคืนไม่ยอมโดนตีฟรีๆครับดูใน นี่ครับได้ลูกขยันครับแม่ไม่ต้องแต่งตัวนานครับทางด้านของป้อมเพชร นี่โอ้โห ล้มกิ้งโคโลเลยครับธงน้อยลูกนี้ไม่เจ็บครับแต่ว่ามันเขินเดินเบียดในพยายามจะเกี่ยวคืนครับธงน้อยได้ไหมไม่ได้แล้วครับเอา เล่นกัน
เอาละครับชนไปเรื่อยชนไปเรื่อยอย่าหยุดนะครับใครหยุดนี่แพ้เลยนะครับคู่นี้ นี่นะครับแทงเข้าไปแทงเข้าไปเรื่อยโอ้โห
สถานการณ์นี้ต้องบอกว่าเบียดแล้วครับตอนนี้ครับ ตอนแรกทำท่าว่าจะห่างครับแต่ว่าดูโอ้ย ว่ามีศอกแถมให้ครับพักก่อนคู่เดียวครับหมดยกสี่
โอ้โหสถานการณ์ในเวทีตอนนี้นี่ สีแดงสีน้ำเงินมั่วไปหมดเลยนะครับเรียกว่าเบียดกันเลยยกนี้ทางด้านทีมงานบอกให้ทางด้านของธงน้อยนี่เบียดเข้าไปเสียบไปเรื่อยเสียบไปเรื่อยดูจะทำได้หรือเปล่านะครับนี่นะครับเพราะว่าทางด้านของป้อมเพชรนี่ก็เก๋าเหลือเกินครับ
ตีไปได้แล้วทีหนึ่งครับเอาเดินเบียดต่อครับ ธงน้อยเดินเบียดเข้าหาต่อครับแต่ว่าดูครับจังหวะดักเตะขวาของ ป้อมเพชรครับ สาดได้หนักสาดได้แรงเหลือเกินครับเอามาซ้ายหลุดแล้วเจอแข้งขวาโต้ด้วยขวาขึ้นเหมือนกันแหละครับ ดักเสียบเตะแข้งซ้ายครับ แทงเข่าซ้ายคืนครับธงน้อย แข้งขวาก็โต้ด้วยขวาครับเอาแข้งมาแทงเข่าคืนครับ
เอาละครับดูว่าทางด้านของธงน้อยเริ่มจะเดินขยับแล้วก็ทำได้ดีนะครับแต่ว่านี่แหละครับป้อมเพชรเนี่ยคอยออกแข้งและขวาโอ้ลูกนี้
แหมจังหวะเสียหลักจะตามไปเล่นงานอีกดอกหนึ่งแต่ว่า แกตั้งลำแล้วก็ถอยเร็วเลยครับป้อมเพชรครับคือตอนนี้คือต่างคนต่างมั่นใจครับ
เอาละครับเวลายังเหลืออีก1 นาทีครึ่งเลยนะครับของยกสุดท้ายต่างฝ่ายต่างมั่นใจกรรมการต้องเรียกทั้งคู่นี่ ทำการชกกันต่อครับ
คุณว่าใครครับทางเพจมวยเด็ด789และก็มวยไทย 2000 ครับคุณว่าใครครับคู่นี้ครับ
ต้องมีคนหนึ่งคิดผิดแล้วครับแบบนี้ครับดูครับ
เอาละครับ ใครหลุดใครหลวมเนี่ยดอกเดียวนี่ตัดสินได้เลยนะครับคู่นี้ในช่วงเวลาที่เหลือนะครับแต่ว่าตอนนี้นี่ต่างฝ่ายต่างมั่นใจ
ก็กลัวหลุดกลัวหลวมด้วยนะพี่อาลีนะตอนนี้นะโอ้โหไม่กล้าเข้ากันเหมือนกันครับ แล้วก็มั่นใจในผลงานของตัวเองทั้งคู่ครับ
เอาละครับดูนะครับ ต้องมีคนตัดสินใจผิดพลาดนะครับคู่นี้
เอาอีกไหมครับไม่เอาดีกว่าครับธงน้อยบอกถอยดีกว่าครับ
เอาละครับขยับรอกันนะครับไม่เข้าแล้วนะครับ
มั่นใจทั้งคู่มั่นใจทั้งคู่ครับบนล็อกว่ายังไงครับบนล็อกก็คงจะเสียงแตกนะครับ
เอาละครับมีแดงมีน้ำเงินนะครับชี้กันวุ่นวายนะครับหลอกกันมั่วแล้วครับตอนนี้ไม่รู้ว่าราคาตนจริงเนี่ยตอนนี้อยู่ไหนแน่ครับ
โอ้กรรมการบอกว่าลำบากใจอีกแล้วครับมวยชกกันแบบนี้ครับ
อ้าวใครคิดผิดละทีนี้ โอ้โหบรรยากาศที่ปั่นป่วนครับมีน้ำเงินมีแดงแล้วครับต้องดูครับว่าใครจะมองให้เหมือนกรรมการครับ
ได้สามหน้าเลยหรือเปล่าล่ะครับพี่อาลีครับแบบนี้ครับ
ออกได้3ได้นะครับคู่นี้ผมดูว่าคู่ขี้กันมากครับ
คู่นี้ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรครับเชื่อว่าเดือดหลังเวทีแน่นอนก็แฟนมวยไปตามต่อนะครับหลังเกมไลฟ์สดตอนนี้นี่ขึ้นแล้วนะครับไปดูบรรยากาศหลังเกมว่าเป็นอย่างไรนะครับ
ส่วนคะแนนคู่นี้เดี๋ยวมาแจ้งให้ทราบนะครับ คะแนนคู่นี้น่าสนใจแน่นอนละครับ ต้องมีอีกภาคหรือเปล่าครับพี่นัท Petchyindee บอกครับมวยคู่นี้ครับ
โอ้โห ออกไปทางป้อมเพชรครับ เอาเลยครับเป็นป้อมเพชรนะครับเป็นฝ่ายชนะ ดูแล้วน่าจะมีอีกภาคแน่ครับคู่นี้